วันนี้ Luxman Thailand ครับพาทุกท่านมาที่ Elite Supercar นะครับเพื่อมารีวิวและทดสอบเจ้ากระทิงดุรุ่นใหญ่สุดนะครับนี่คือเจ้า Aventador LP 700-4 แต่เดี๋ยวก่อนครับ รถรุ่นนี้ไม่ใช่มีเพียงแค่ 700 แรงม้านะครับ รถรุ่นนี้ถูกตกแต่งพิเศษเพิ่มแรงม้าเป็น 750 แรงม้าครับกระซิบนิดนึงนะครับเท่ากับรุ่น SV เลยครับ รถรุ่นนี้จะแรงขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยครับเอาละครับนี่คือ Lambo พ่นไฟของแท้นะครับ
โอ้โห โอ้โห กระชากแบบ สดๆ
มาดูเรื่องราวของรถรุ่นใหญ่สุดของ Lamborghini กันสักนิดหนึ่งนะครับ Aventador ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี 2011 ครับ รถรุ่นแรกก็คือ LP 700-4 ซึ่งผลิตตั้งแต่ปี 2011 ถึง 2016 รุ่นต่อมาคือ LP 700-4 Roadster ผลิตตั้งแต่ปี 2013 ถึง 2016 และก็ตามด้วยรุ่นพิเศษครับ LP 720-4 50 ปี Anniversary ในปี 2013 ที่ผลิตออกมาในจำนวนจำกัดนะครับ คือคูเป้ 100 คัน และ Roadster อีก 100 คันครับ ถัดมาเป็น LP 750-4 Super Veloce หรือเรียกสั้นๆว่า SV ซึ่งผลิตในปี 2015 ถึง 2017 ด้วยจำนวนการผลิตออกมาเพียง 600 คันเท่านั้น ตามมาด้วย LP 750-4 Super Veloce Roadster ในปี 2016 ถึง 2017 ที่ผลิตออกมาเพียง 500 คันเท่านั้นครับ ถัดมาเป็น LP 740-4S ผลิตในปี 2016 และก็ตามด้วย LP 740-4S Roadster ผลิตในปี 2017 ตามมาด้วย LP 770-4 SVJ ผลิตในปี 2018 ซึ่งจะผลิตในจำนวนจำกัดเพียง 900 คันเท่านั้น และตามมาด้วย LP 770-4 SVJ Roadster ในปี 2019 ที่จะผลิตออกมาเพียง 800 คันเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษก็คือ SVJ 63 ทั้งแบบคูเป้และแบบ Roadster อีกอย่างละ 63 คันครับ
รูปทรงของรถรุ่นนี้ครับถูกออกแบบโดยคุณฟิลิปโป เฟอรินีนะครับที่ถือว่าเป็นชาวอิตาเลียนแท้ๆนะครับถ้าสังเกตกันดีๆนะครับ Daytime Running Light นะครับที่เป็นรูปตัว Y ครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแบรนด์ Lamborghini นั่นเองครับล้อและยางของ Aventador นะครับจะไม่เท่ากันครับด้านหน้าจะเป็นขอบ 19 นะครับล้อหลังจะเป็นขอบ 20 ครับยางจะเป็น Pirelli P0 นะครับขนาด 255 35 ZR19 ครับจานเบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกนะครับขนาดใหญ่พร้อมกับคาลิเปอร์เบรกเป็นสีดำครับยางหลังขนาด 335 30 ZR 20ครับ Air Intake ขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์ลมนี่เข้าได้อย่างเต็มที่นะครับ สังเกตรูปทรงของฝาถังน้ำมันจะเป็นรูปหกเหลี่ยมครับ ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Lamborghini ไปแล้วนะครับ เส้นสายในรถจะมีทรงหกเหลี่ยมเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดครับ ดูฝาถังน้ำมันครับ เปิดออกมาจะเป็นโลหะครับ ด้านในเขียนว่า Lamborghini ซึ่งสวยงามมากๆครับ มาดูด้านท้ายฮะไวรัลท้ายนี่จะไม่สามารถมีปุ่มยกได้นะครับ แต่จะยกต่อเมื่อต้องการแรงกดหรือ downforce ครับ รถจะทำงานเองครับ เพื่อให้สมดุลกับการเบรกและเร่งครับไฟท้ายเป็น Y shape อย่างที่บอกและท่อไอเสียครับ ขนาดใหญ่มากๆนะครับ เป็นถึง 4 ท่อเลยฮะ และแน่นอนรถรุ่นนี้จะมองหลังยากมากนะครับ เลยต้องมีกล้องด้านหลังครับ มาดูการเปิดฝาท้ายของรถคันนี้นะครับ หาอยู่นานเหมือนกันนะฮะ การเปิดฝาท้ายคือต้องมาที่เบาะข้างคนขับก่อนนะครับ แล้วก็ ล้วงเข้าไปครับ มันจะมีสลักอยู่ด้านหลังตรงนี้ครับ เปิดมาเพื่อพับเบาะก่อนนะฮะ นี่กดเข้าไปนะครับ พับเบาะเอนเบาะเข้ามานี่ฮะ ตรงนี้ เห็นไหมฮะ เนี่ยเราต้องกดเข้าไปหน่อยนะครับ และตัว latch มันอยู่ตรงนี้ครับ มาเปิด นี่ดึงขึ้นมาก็เปิดได้แล้ว มาดูกันเลยครับ ร้อนหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งวิ่งมา เปิดขึ้นมาครับ นี่คือเครื่องยนต์ V12 นะครับ ที่เลื่องชื่อนะครับของ Lamborghini มีเขียนไว้เลยครับ Firing Order ครับ เห็นไหมฮะ 1 12 4 9 ก็คือการเรียงการจุดระเบิดของลูกสูบต่างๆ นั่นเองครับ พร้อมกับโช้ค Öhlins นะครับ วางแบบฟอร์มูล่าวันเลยครับ
นี่นะครับ หน้าจอของเจ้า Aventador LP 700-4 ครับ แต่ Modify ฮะให้เป็นเรียกว่า SVJ หน้าปัด SVJ ครับ โอ้โห ไม่เคยเห็นเลยนะฮะ แต่พวงมาลัยฮะ พวงมาลัยก็จะเป็นมาตรฐานครับ นี่คือ standard หมดนะฮะ แต่สังเกตดีๆนะครับ ถ้าเป็น Aventador ปกติฮะ ก็จะเป็นตรงกลมตรงกลางครับ แต่ที่นี่ครับ Elite Supercar สามารถทำได้หมดครับ จะให้เป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับของ Aventador นะครับ ตั้งแต่ Aventador ธรรมดานะฮะ Aventador SV นะครับ Aventador S นะครับ หรือแม้กระทั่งรุ่นท็อปสุด ก็คือ Aventador SVJ นั่นเองครับ แต่ถ้า SVJ ตรงนี้จะมีระบบ ALA ครับ ซึ่งรถคันนี้ไม่มีฮะ เซ็นเซอร์ไม่มีครับ ก็เลยโล่งฮะ ตรงนี้โล่งไป นะครับ ถ้าเป็น SVJ ก็จะมีรถเป็นรูปรถนะฮะ แต่ด้านข้างครับ ถ้าเราเปิดประตูปั๊บเนี่ย กราฟิกจะเป็นเห็นไหมฮะ จะเป็นรูป SVJ ครับ ประตูเปิดอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ คุณเบนสามารถทำได้เฉยเลยนะครับ มาดูจอกลางตรงนี้ นะครับ ก็มาตรฐานนะฮะ ไม่มีอะไรแตกต่างจาก Aventador ทั่วไปนะครับ หน้าปัดต่างๆก็เป็น standard หมดนะฮะ อันนี้จะเป็นเบาะ
ตรงกลางเป็น Alcantara นะครับ สีส้มนะครับที่เป็นสีเดียวกับ ตัวถังรถนั่นเองครับ ปุ่มตรงนี้ฮะ เป็นปุ่ม power window ครับ ESC off lifting hazard parking sensor นะครับ ตัวนี้เป็นระบบควบคุมแอร์ฮะ มาตรฐานนะครับ และนี่ก็คือปุ่มโหมดต่างๆครับ นั่นคือโหมด Strada Sport และ Corsa นะครับ สามารถกดเลือกได้นะครับเนี่ย การเลือกก็เห็นไหมฮะ เปลี่ยนที่จอครับ นี่ Corsa นะครับ Sport เปลี่ยนสีไปตามแล้วก็ Strada ครับ ถัดลงมาเป็นปุ่ม เรียกว่าเหมือนเครื่องบินครับ แต่ไม่สามารถกดได้นะครับ ต้องเปิดเท่านั้นครับ แต่ในรุ่น Huracan ก็กดได้ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ มีรูให้ ปุ่ม Start Stop เครื่องยนต์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม Volume ครับ นะฮะ เสียงครับ ปุ่ม Radio นะครับ Media Name Telephone นะครับตรงนี้ก็เป็นปุ่มควบคุม ต่างๆนะครับ จอตรงนี้ครับนะฮะ สามารถควบคุมได้ครับและนี่ก็จะเป็น Navi Info Car แล้วก็ Set Up ครับ ถัดลงมาฮะ เป็นปุ่มถอยหลังครับ ปุ่ม Gear Manual และเบรกมือไฟฟ้า นะฮะนี่คือกุญแจ Lamborghini ในยุคแรกครับ เช่นเดียวกันเมื่อกี้ เราเปิดขึ้นมาใช้กดเอานะครับ นี่ฮะเป็นที่กดนะครับ แล้วที่เปิดฝาหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีที่ใส่ของเลยนะครับ ตรงนี้ เก๊ะ มีเก๊ะให้ครับ แต่เล็กนิดเดียวครับ เก๊ะ นะฮะ เอาละครับ นี่คือแลมโบพ่นไฟของแท้นะครับ เดี๋ยวจะทำการพ่นไฟให้ดูครับ ต้น โอ้โห นี่นะครับคุณเบนทำให้ดูนะครับ เป็นเทคนิคเฉพาะนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ โอ้โห สุดยอด ครับเรามาดูนะครับว่าจุดเริ่มต้นของ Elite Supercar Specialist เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวต้องถามคุณป๊อปก่อนเลย
ครับผม
นะครับจุดเริ่มต้นไปเจอคุณเบนได้ยังไงตอนนั้น
คือจริงๆเนี่ยเจอคุณเบนเกิดจากเคสจริงๆที่เกิดกับเรานะครับเพราะว่าเราก็ใช้ตัว Lamborghini เนี่ย Aventador
ฮะ รถ ก็คือคันนี้เลย
รุ่นนี้เลยนะครับ
รุ่นนี้สีนี้เลยนะครับ
แล้วก็เจอปัญหาว่ามันสตาร์ทไม่ติดนะฮะมันสตาร์ทไม่ติดแล้วเราก็พยายามมีคนแนะนำเจ้านั้นเจ้านี้เราก็สไลด์รถไปให้เขาลองดูอาการสุดท้ายก็ไม่สามารถแก้ไขได้ก็ผ่านไปแบบหลายเดือน
มันเป็นยังไง มันสตาร์ทไม่ติด ครับ ไปมากี่เจ้า
ไปมา2เจ้า
สองเจ้า
ก็เลยสุดท้ายมีคนแนะนำให้รู้จักกับทางคุณเบน
อ๋อ
คุณเบนก็แบบเอ้คนนี้เขาแบบแก้ไขอาการรถซุปเปอร์คาร์ได้นะฮะแล้วก็อาการหนักๆเนี่ยจบหมด
อ่า อ่า อ่า
เราก็แบบเอ๊ะเราก็ลองดู
ครับ
สุดท้ายก็สไลด์ไปที่เขาประมาณได้แค่2วันแค่2วันเขาก็โทรกลับมาแจ้งแล้วว่าเป็นที่อาการนี้นะครับแล้วก็
ครับ อ๋อ
confirm ค่าใช้จ่ายว่าอยู่ที่ cost ประมาณนี้แน่นอนนะฮะ
อ่า อ่า
ผมก็ถามว่าชัวร์ไหมเขาบอกว่ามั่นใจถ้าไม่หายเนี่ยไม่คิดเงิน
อ๋อการันตีด้วย
ไอเราก็แบบเอ้ยการันตีบอกโอเคงั้นทำแล้วก็นานไหมแกก็บอกว่าภายใน2สัปดาห์แน่ๆนะครับสุดท้ายก็เป็นไปตามนั้น12วันเองเสร็จ
อ่า 2 วันเสร็จเลย
ก็ถ่ายวิดีโอส่งมาให้ดูว่า
การติดเรียบร้อย
สตาร์ทติดเรียบร้อยนะฮะก็เลย
อ๋อ อ่า
ไปเจอเขาพอไปเจอเขาก็ทำความรู้จักกับเขาก็รู้สึกว่า
อ่า
เป็นคนที่มีความสามารถเรามองเขาเป็นหมออ่ะหมอเก่งเลยแบบโห
อ่า
เราปรึกษามาหลายคนก็ไม่มีใครมั่นใจพอมาเจอคนนี้เขาทำได้
ฟันธงได้เลย
ฟันธงก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะเปิดธุรกิจร่วมกันได้ที่เมืองไทยพอดีเขาเป็นคนสิงคโปร์แกบินไปบินมาแกมีสถานที่
อ่า
service รถอย่างเงี้ยอยู่ที่สิงคโปร์
อ่า
เวลามีเคสใหญ่ๆทีก็จะบินมา
มันมา
ทำให้ครั้งหนึ่งเป็นครั้งๆไปผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยมาเปิดในเมืองไทยด้วยกันไหม
อ๋อ
ก็เลยชวนแกเปิดด้วยกัน
เพราะว่าคุณป๊อปทำธุรกิจ
เกี่ยวกับรถยนต์อยู่แล้ว
รถยนต์อยู่แล้ว เมื่อกี้ไปดูรถมาแล้วคันนี้ไม่ได้ซ่อมธรรมดาแต่เฮ้ยโปรแกรมแต่งได้ด้วยเหรอเป็นแต่งอะไรบ้าง
Right now for this car is 750. Okay, we upgrade the program, the engine, and the transmission, and the meter.
อ่า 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 อ่า
We change it to the meter, we change it to the SVJ.
เปลี่ยนเป็นกราฟิกของ SVJ เลยทำแบบนี้มันสักเท่าไหร่ครับถ้ามีลูกค้าสนใจ
อยู่ที่ประมาณ100,000 บาทก็ใช้
เพิ่ม 50 แรงม้าแล้วก็เปลี่ยนกราฟิกเป็น
ใช่ครับ
SVJ ได้
ใช่ครับแล้วการขับ
หรือจะรุ่นไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ S ก็ได้ SVJ ก็ได้
S ก็ได้
SV ก็ได้
SV ก็ได้หรือ SVJ ก็ได้
SVJ
อ่า
นะครับเลือกได้ด้วยนะฮะเป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับก็เลยต้องมาดูวันนี้ว่าคันนี้มันจะพิเศษยังไงแล้วนอกจากซ่อม
ใช่
Lamborghini แล้วเนี่ยคุณเบนซ่อมอะไรได้อีก
In fact, most of the brand, we can fix it. Porsche, Ferrari, Lamborghini, all this, yeah.
นี่
I mean, all the supercar.
อ่า
For us, it's quite, okay, almost all the supercar, we can do it.
อ่า
Yeah, it's no problem. As long as we have the diagnostic tools. Yes, everything, almost all the car is the same.
อ่า
I mean,
อ๋อ
yeah, there's nothing special about it.
ซึ่งใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาคุยกันได้ก่อนนะครับว่า ลูกค้าของเราอาจจะล้าสมัยไปแล้วอาจจะมาถามคุณเบนว่าอัปเกรดได้ไหมให้มันแรงขึ้นหรือมันขับได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นนั่นเองใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคเอาครับ ตอนนี้เราก็อยู่บน Aventador รุ่นแต่งพิเศษ โอ้โห หน้าปัดนะฮะ เห็นชัดเจนครับ นี่คือ SVJ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณเบนนะฮะ เบนเป็นคนแต่งรถคันนี้นะครับ
ครับ
นี่คือรถที่พิเศษจริงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันนะฮะว่าจากการแต่งจากการจูนแล้วเนี่ย จะขับดีขึ้นแค่ไหนนะครับ ไปเลยครับ อันนี้มี lifting ไหมคุณเบน
มีครับ
มี lifting นะฮะ แต่รู้สึกว่ามันเบาขึ้น
ใช่ครับ
มันจะ ไม่แบบตึกตักตึกตัก
More smooth ใช่
นะ มันจะ smooth ขึ้น อันนี้สังเกตได้จากการขับแบบช้าๆนะครับ แต่จอเนี่ยเบนต้องเปลี่ยน
สบาย
frame อะไรไหม
ใช่ก็เปลี่ยนเฟรมใช่เรื่อง
Change frame อันนี้เราอยู่ในโหมด auto
auto
paddle shift เดิม นี่คือเดิมหมด original
original ครับ
ในโหมด Strada นะครับตอนนี้เปลี่ยนเองก็ได้ อันนี้เป็นปีอะไรฮะ year
2012
2012 รุ่นแรกเลย
ก็ ใช่รุ่นแรกก็ปัญหาเยอะขึ้น
<laughs> 8 ปีแล้วฮะ
ใช่
แล้วคุณเบนเคยซ่อม Aventador เนี่ย
ครับ
ไปกี่คันแล้ว
โอ้ สิงคโปร์ไทยแลนด์ก็
สิงคโปร์ไทยแลนด์เนี่ย
โอ้ 20กว่าว่า 20กว่า 30แล้ว
โอ้ 20แบบ โอ้เยอะ
<laughs> ก็มีประเทศลาวก็มี
นะ อ๋อ มีลาวด้วย
ใช่ Cambodia ก็มีเวียดนามก็มี
ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วอะไรที่มีปัญหาอีกรุ่นเนี้ย
ปกติก็เซนเซอร์
เจอ
solenoid
เซนเซอร์ solenoid
ใช่ ใช่ปกติก็ พังก็ร้อนนะ
อ๋อ
ใช่
แล้วมันจะมีอาการยังไง มันจะมีไอ้ symptom ยังไงหรือว่า
Symptom ก็เหมือนมีไฟโชว์
ไฟโชว์
ใช่แล้วไม่มีก็มีรถสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทยากใช่
ตาไม่ติด ก็ต้องเปลี่ยน
ใช่ก็ต้องเปลี่ยน โอเคมากไม่ได้
นะ ก็น้อยลงน้อยลง แต่ก็ยังสะเทือนอยู่นะ
อ่า
ยังสะเทือน
อันนี้นี่โชค
<laughs> โช ค
เออ
จะสะเทือนนิดนึง
นี่โชคก็เวอร์ชัน1ก็
นะฮะ
ใช่ก็ธรรมดา ก็ไม่มี
ไม่มี adaptive
ตอน ใช่ตอนนี้มีใหม่แล้วก็ มาเวอร์ชันใหม่ใช่ดีขึ้นกว่านี่
ดีขึ้น
Spring Rate ดีกว่า
อ๋อ อย่าง Aventador S อะไรเนี่ยขับดีนะ
ครับ
ขับดีขึ้นเยอะเหมือนกัน
อืม
ขับรถติดๆนี่ไม่ร้อนนะ
ไม่เหรอ
แล้วท่อคันนี้เป็นท่อ standard
ใช่ standard รถรุ่นนี้ standard ครับ นี่เจ้าของรถนี่ชอบ standard
ชอบ standard
ใช่
ไม่แต่ง
For this car, special is we design for the owner, his requirement. He
อ๋อ
didn't use manual gear. He only wants auto gear.
ออโต้
Yes, just a complaint from him is it's too jerky when changing gear. So that's why we do this software for him.
เป็น อ๋อ
To suitable for his driving style.
ก็สำหรับรถคันนี้นะเบนก็บอกว่าเจ้าของรถครับ ไม่ขับ แบบเกียร์ธรรมดาไม่ใช้ paddle shift เท่าไหร่นะครับ จะเน้นออโต้มากกว่า เบนก็จะจูนให้ smooth ครับ การขับออโต้นี่ smooth กว่า ขับได้สบายมากกว่า คือสามารถจูนได้นั่นแหละ ตามที่ลูกค้าต้องการ ม้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ รวมเป็น 750 แรงม้าครับ เดี๋ยวเราจะปรับเป็นสปอร์ตหรือ Corsa
Sport ก็ได้ครับ
สปอร์ตนะฮะ ไป โอ้โห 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 สุดยอดนะครับ0 ถึง 100 คือ standard นี่เท่าไหร่ฮะ standard 0 ถึง 100กี่วิ
Standard 700ครับ
how many second นะ
Two something 2 point
2.9 something นะ แต่นี่ โอ้โห เร็วมาก ๆ เลยครับ คือ0ถึง 100 วัดไม่ได้นะ ต้อง0ถึง 200ละใช่ไหม โอ้โห รถนี่แบบพุ่งแบบ โอ้โห เป็นจรวดเลยนะครับ แต่เกียร์ก็ยังมีระยะนิดนึงหน่วงหน่วงนิดนึงใช่ไหม แต่ขอลอง Corsa เลยได้ไหม
ได้ครับแบบ Corsa เอา manual ครับ
Manual เลยนะครับ
โอเค Corsa เอา manual ครับ
Corsa นะครับ เอาละครับ Corsa นะครับเต็มตัวไป โอ้โห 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 กระชากแบบ สดๆ โอ้โห กระชากเห็นเห็น โอ้โห ว้า ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลย โอ้โห สดสด โอ้โห เข้าใจนะฮะ เข้าใจนะฮะ ว่าแบบ โอ้โห 750 ม้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอ้โห อะดรีนาลีนนี่หลั่งเต็มที่นะฮะ โอ้โห ตัว Aventador 50 ปี เท่าไหร่ กี่แรงม้า
700 720
720 ตัว Aventador S
S 740ครับ
740 แล้วก็ SV
SV ก็750
750 คือนี่คือสเปค SV ครับ โอ้โห ผมมีโอกาสได้ขับ SV นะครับ ที่ตอนเปิดตัวนะครับ บอกได้เลยว่าแรงจริงๆ นะครับ
อันนี้ standard
Standard เต็มตัวนะครับ ไป โอ้โห โอ้โหดูการกระชาก โอ้โห โอ้โหกระชาก คอแทบหัก โอ้โห เหนื่อย เข้าใจนะจริงๆว่า มันรุนแรงเหลือเกินนะครับ750ม้านี่ โอ้ยอะดรีนาลีนหลั่งจนหมดแรงแล้วเนี่ยสุดยอดครับคุณเบนครับ
ครับ